nutpinto เขามีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย อย่าลืมเข้าไปกดกันได้นะครับ แค่เปิด Facebook แล้วพิมพ์ nutpintochannel พิมพ์เข้าไปเลย nutpintochannel เท่านี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามเรื่องต่างๆของผมได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ตอบก็ตาม ขอบคุณครับ nutpintochannel สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม nutpinto นะครับ วันนี้กลับมาเล่นเกม Evolve ซึ่งมันเปิด Open Beta เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเมื่อวานนี้วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2558 ผมนี่เฝ้ารอจนตาตั้งแล้วตั้งอีก ตัวนี่แข็งไปหมดนะฮะ ก็รอเพื่อที่จะได้เล่นเกม Evolve แก้มือจากวันนั้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ทุกโหมดสามารถเล่นได้เรียบร้อย 100% นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Multiplayer Solo นะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นแบบโซโล่กันนะครับ เพื่อพัฒนาฝีมือตัวเองก่อน ใน solo mode ก็จะแยกออกมาอีกนะครับ มี Tutorial ซึ่งเราเล่นไปแล้วใน 2 คลิปแรกนะครับ แล้วก็จะมีEvacuation ซึ่งผมบอกแล้วว่ามันเป็นโหมดที่จะให้คุณได้เล่น 5 ด่านนะครับ แต่ว่า 5 ด่านนี้มันก็จะสลับกันไปตามสถานการณ์ เพราะฉะนั้นเราเล่นโหมดนี้แต่ละครั้งมันก็จะไม่ซ้ำกันเลยครับ มันอยู่ที่ว่าเราเลือกเล่นแบบไหนเล่นยังไงนะฮะ มันก็จะเป็นโหมดที่ทำให้คุณเล่นได้แบบไม่มีวันเบื่อ สำหรับวันนี้ เราจะเล่นแบบ custom ก่อนนะครับ custom คือโหมดที่เราสามารถกำหนด ทุกอย่างเองได้ทั้งวิธีการเล่นเลือกฝ่ายนะครับ แล้วก็เลือกตัวละครฝ่ายตรงข้ามด้วย เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเล่นแบบ Hunt นะครับ Hunting เนี่ยมันก็จะเป็นโหมดที่เราไล่ล่ากันอย่างที่เห็นนั่นแหละ ก็คือสัตว์ประหลาดเกิดมาก่อนนะครับ ใน stage หนึ่งก็คือร่างแรก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีเวลาหนีอยู่ประมาณแป๊บหนึ่งหลังจากนั้น Hunter จะตามลงมาไล่ล่าเราครับ นอกจากนั้นยังมีโหมดอื่นนะครับ Defense ก็คือการที่ monster นะครับจะต้องเข้าไปทำลายยาน ทำลายแหล่งพลังงานของยานของ Hunter ให้หมดนะครับ ก่อนที่ Hunter เนี่ย จะฆ่าพวกเราตาย ซึ่งในโหมดนี้มันจะเหมือนกับ Dota นะครับ Dota 2 ก็คือ หรือเพื่อนๆรู้จักในนาม .A เราจะมีเบนะครับ คอยแบบเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อไปทำลายเจ้าฐานนั้นๆนะครับ แล้วเราก็คอยตุ๋ยไปเรื่อยๆ จนฐานพลังงานนั้นพัง แต่ถ้า Hunter รักษาไว้ได้เราก็จะแพ้นะครับ โหมดที่ 3 คือโหมด Nest อันนี้เนี่ย monster จะต้องฆ่า Hunter ก่อนที่พวกเขาจะทำลายไข่ของลูกน้อยของเราจนหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปกป้องไข่ของเราให้ได้มากที่สุด แล้วฆ่า Hunter ให้เร็วที่สุด โหมดสุดท้ายคือโหมด Rescue ครับ Hunter เนี่ยจะต้องไปช่วยตัวประกัน 5 คน ก่อนที่ monster จะฆ่าตัวประกันหมดนะครับมันก็เป็นการแบบ Search and Destroy ตามหาและทำลายให้หมด เราจะไปเล่นโหมด Hunt กันครับ พูดนานเหนื่อยนะฮะ ก็มีหลายด่านมากเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 น่าจะ 1 2 3 4 5 6 7เฮ้ย เป็น10ด่านเลยครับ งั้นผมเลือกด่านไหนก็ได้อะเพราะผมไม่เคยเล่นครับ ผมเอาด่านแรกแล้วกัน Refuel Tower ครับ Map Effect ด้วยคืออะไรเนี่ย มันสามารถเลือก คือในแต่ละแผนที่มันก็จะมีการใส่เอฟเฟกต์ในแผนที่นั้นๆนะครับ อย่างเช่น ให้มีป้อมปืน นะครับ ให้มีสัตว์ประหลาดมากขึ้นนะครับ จะได้หาอาหารง่ายขึ้น ให้มีประชากรอยู่ด้วยเพื่อช่วย hunter เราเอาแบบไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นนะครับ แค่ธรรมดาก็จะไม่รอดอยู่แล้ว Extra คืออะไรเอ่ย อ๋อ นี่เป็นการปรับ balance เกมนะครับ สมมุติเราอยากเจออะไรยากๆ เราก็ปรับให้มันยากขึ้นก็ได้ โอเค เล่นแบบธรรมดาที่สุดก่อนครับ Start Match เลยครับ ผมจะต้องเล่นฝ่าย monster อยู่แล้ว เพราะว่าเรา ต้องการพัฒนาฝีมือกด Hunting นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะมีตัวละครให้คุณเลือกแค่1ตัวเท่านั้น ก็คือเจ้าโกไลแอดนะครับ เพราะว่าการจะปลดล็อกตัวอื่นได้ คุณต้องเล่นโกไลแอดให้ถึงจุดจุดหนึ่งก่อน ถึงจะสามารถใช้ monster ตัวต่อไปได้ ก็อาจจะต้องเห็นคลิปของโกไลแอดไปสัก 2-3 คลิปก่อนนะครับ ก่อนที่จะได้เห็นคราเคนแล้วก็เรดนะครับซึ่งเป็น monster คนละสายกัน อย่างที่บอกโกไลแอดจะเป็นสายเหมือนสายแท้ง แล้วก็ตัวคราเคนจะเป็นเหมือนสาย mage คือทำ damage ไกลๆ แล้วเรดเนี่ยจะเป็นเหมือนสาย assassin คือแบบฟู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 โจมตีเร็ว ซุ่มโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือหน้าเลือกตัวละครของเราครับโกไลแอด คราเคน เรดนะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ 3 ตัว ได้ข่าวว่าจะมีตัวที่ 4 มาด้วยนะครับ ชื่อบาเฮมอส เบเฮมอสนะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ เคลื่อนที่ช้า แต่โจมตีหนักมาก นะฮะ customize ได้ด้วยนะครับ คือ พอดีว่าซื้อแบบ pre-purchase ก็จะสามารถเปลี่ยนชุดเกราะให้มันเป็นแบบ savage ได้นี่ แบบน่ากลัวนิดนึง งั้นเราเล่นแบบ savage นะครับ skill ที่จะเอาไปก่อนนะครับ ผมจะเลือก leap smash คือการกระโดดทุบพื้น โจมตีจากระยะไกลนะครับ fire breath โจมตีเป็นจำนวนมาก แล้วก็ท่าชาร์จ อันนี้เผื่อไว้หนีด้วยครับ ใช้ 3 แต้มนี้ไปก่อนนะฮะ ส่วนศัตรูก็เอาชุดนี้มาเลย จริงๆแล้ว hunter ทั้ง 4 ตัวมีมันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีแยกออกไปอีกเห็นไหมเอ่ย แยกออกไปอีกอย่างละ 3 นะครับ แล้ว skill ไม่เหมือนกันด้วย อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับ ผมก็ไม่ชำนาญเพราะผมยังไม่เคยเล่น เราเล่นแบบนี้แหละ เริ่มแล้วครับ ผมบอกเลยคุณจะได้ดูแบบ 60 FPS แน่นอน เพราะว่าผมอัพคอมมาเพื่อการนี้ จัดหนักเอาให้มันแบบ HD High Definition มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะต้องรีบหนี ทุกอย่างที่เพื่อนๆบอกผมมาผมจำได้แล้วนะครับ ว่าถ้ากดคลานก็จะไม่เห็นรอยเท้าอะไรพวกนี้ ตอนนี้เราต้องหนีก่อนครับ กินสิ รีบไปก่อนนัด กินกินกินเดี๋ยวผมจะไปให้ไกลจากที่นี่ที่สุดนะครับเพื่อ ความอยู่รอดนะครับ ดูเหมือนว่าพวก hunter จะมากันแล้ว ผมจะหนีไปให้ไกลที่สุดก่อน คานครับคาน จะหนีไปที่ไหนได้บ้าง มีนกอยู่ครับฝูงนกฝูงนกนี่จะทำให้ hunter เห็นเราง่ายขึ้นครับเพราะฉะนั้นเราจะ ดมกลิ่นศัตรูก่อน นั่น hunter นี่ เฮีย หนีแล้ว ตอนนี้ stamina หมดครับแต่ผมก็พยายามหนีไปให้ไกลที่สุดอยู่นะ ระหว่างนี้ก็จะดมไปด้วย พ่นไฟเผาทำลายแล้วกินซะ คานต่ำครับ การคานต่ำเนี่ยก็เพื่อให้เราโจมตีพวกนี้ง่ายขึ้นนะครับ monster เหล่านี้ กิน กินเร็วๆเพื่อน ก่อนที่ hunter จะเจอตัวเรา ให้หานก ผมจะกลายร่างเป็นร่างสองแล้วครับผมต้องรีบกินให้เร็วกว่านี้ กดอะไรเพื่อดูแผนที่วะจำไม่ได้ นี่ฮะมีแผนที่อยู่ ต้องเปิดแผนที่ขึ้นมาดูด้วยครับ เฮ้ยมันมาแล้วนัด เฮียมันเห็นเราหนีแล้ว แม่งเอ้ย hunter มาแล้วหนีแล้ว เฮ้ยเราแปลงร่างเลยเว้ย เราแปลงร่างได้แล้วนัด เราต้องหาที่สงบโอ้ย คานครับคานก่อน
เอาล่ะเราจะแปลงร่างที่นี่ครับ เร็วขึ้นอีก เอาเว้ย เร็วสิ
Stage 2! Come on, guys! We have to stop that thing!
แปลงร่างแล้ว มึง หนึ่ง
Ready.
ชาร์จ ผมจะหนีกันครับ หนีก่อนนะ หนีไปให้ไกลที่สุด ไอ้เหี้ย หนีก่อนครับคือมันเป็นเกมไล่ล่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง คานต่ำไว้ตลอดนะครับเพื่อลบรอยเท้า ผมจะแอบก่อน แล้วก็หาอาหารครับ ถ้าเราฆ่าตัวนี้ได้เราจะได้บัฟด้วยนะครับ เอาแล้วนัด ฆ่าตัวใหญ่ได้ครับ เห็น hunter มาแล้วครับตัวหนึ่ง ไม่รู้มันเห็นเราหรือเปล่านะครับ ในกรณีที่มันเห็นเรา ไปให้เร็วที่สุด เฮ้ยเอ้ย คานต่ำครับ ไอชา เรามีประสบการณ์มากขึ้น เราจะต้องไม่ตายโง่ๆอีก ดมกิน หาอาหารก่อน มีศัตรูอยู่ครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง hunter มา คานต่ำ กินนะมนุษย์ เติมก่อครับตอนนี้เติมชิวอย่างเดียว เก็บซากอาหารกิน ดมกินดมกิน กูมาทำอะไรนี้วะเนี่ย อันนี้ทำลายได้ปะวะ hunter มาแล้วครับ เราจะไปตรงนั้น ผมก็พยายามที่สุดแล้วนะครับที่จะหนีไปก่อนเราต้องกลายร่างเป็น stage 3ไม่ได้ เพื่อความอยู่รอดของเรา แม่งเอ้ย กินเข้าไปลูก เราก็ตามล่าหาอาหารไปเรื่อยครับ เจอฝูงนกอยู่ข้างหน้า กิน ถ้าคานต่ำไว้มันจะไม่เห็นรอยเท้าแล้วครับเพราะฉะนั้น ไอ้เหี้ยเอ้ยนก ผมก็ แอบอยู่ใกล้ๆเจ้า monster ตัวใหญ่2ตัวครับ พวก hunter มันจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาหาเรา ได้กลิ่นอยู่ข้างหน้าแล้ว ดมกลิ่นไปเรื่อยๆครับ ตานี้อาจจะล่ากูยากหน่อยนะเพราะว่ากูหลบซ่อนเป็นแล้ว เราจะหลบต่อไปเรื่อยๆครับอีกนิดเดียวจะกลายเป็นร่าง3แล้วครับ ค่อยๆหลบซ่อนไป อีกนิดเดียวนัด ไอหานก เอา มาทางนี้ก็โดนสิครับ แปลงร่างเลยครับ ร่าง3แล้ว เอาเร็วนัด รีบสแมัช4 3 2 1เป็นร่างสุดยอดแล้วครับผม ครับผมครับโอ้ยโดนครอบ แปลว่ามันอยู่แถวนี้ดิ hunter อยู่แถวนี้จริงด้วยครับ ผมหลบข้างบนนะฮะมันยังไม่เห็นเรานะครับ แต่ดูเหมือนจะมีตัวหนึ่งมา รีบสแมัช เสร็จแล้วหนึ่งแน่ๆล้มไปแล้วหนึ่งครับ ล้มไปแล้วสองหรือเปล่า ไอ้ฮา มึง ก็ลุยสุดๆแล้วตอนนี้ ชาร์จ นัว หนีก่อนลูก ผมจะต้องการ armor ครับผมลืมเสริม armor ก่อน เฮียเกือบตายเหมือนกันนี่หว่ากู ข้างหน้ามีอาหาร กินเยอะๆลูก จริงๆเราควรจะมี armor ก่อนครับก่อนที่จะไปรู้เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราจะไปทำลาย power relay กันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมคงต้องการอาหาร ให้มากที่สุดก่อนครับ กินเร็วๆ เดี๋ยวชุดเกราะใกล้เต็มเราจะไปลุยนะครับ โอ้เฮียเยอะจัง กินเข้าไปลูก ชุดเกราะเราจะเต็มแล้วเราจะไปทำลาย power relay กัน ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะทำลายได้หรือเปล่านะ กระโดดแล้วคานต่ำทันทีครับจะเป็นเทคนิคในการทำให้ศัตรูไม่เห็นเรานะครับ ผมกำลังย่องเข้าไปที่ power relay แล้วนะครับ คานกระดึบกระดึบเข้าไปโอ้โหศัตรูแม่งรออยู่ข้างในแล้วนี่หว่า เราจะเข้าด้านข้างครับ ค่อยๆเข้าไปด้านข้าง เดี๋ยวดูกันครับว่า มันคงจะเห็นเราแล้ว นี่ไงล่ะ มากันแล้วใช่ไหม เราจะทำลายพลังนี้ให้หมด เดี๋ยวฆ่าตัวแอสซอลแม่งก่อนเลยครับแม่งหนักมาก โอ้ย แม็กกี้มึง จะตายแล้ว ตายไป3แล้วครับ มึง อึดจังไว้เฮีย นี่ไงล่ะ ตายแน่นอน ตายแน่นอน มึงตายแน่นอน อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ หาไม่เจอครับ ผมไม่สนใจแล้ว ว่าอีกตัวนึงอยู่ไหน มันมีอีกตัวนึงอะแต่ไม่รู้อยู่ไหน หรือว่าตายห่าหมดแล้วก็ไม่รู้ครับ เราต้องทำลายให้หมดใช่ไหม งั้นเราก็จะต่อยไปเรื่อยๆครับจนมันพัง นี่ไงล่ะ ทุบไปครับไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะตอนนี้ พ่นไฟ ทุ่มก้อนหินอัด ชนะแน่นอน เฮ้ย hunter มันเกิดใหม่ทุกๆ2 นาทีเหรอ แย่แล้ว มาแล้ว เร็ว เร็ว เรียบร้อยครับโอ้โห ไอ้เหี้ย hunter มันมีเกิดใหม่ด้วยอ่ะโคตรโกงเลย นี่ครับ ชนะครั้งแรกแต่อย่าว่าอย่างนี้ครับเล่นกับคอมก็เลยชนะมาได้นะครับ level up ไหมอ่ะ Character Mastery มันแต่ละ character จะมี skill ที่แบบเราสามารถ up level ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ท่าโยนหินเลยรอบนี้ เนี่ยถ้าเรา up เต็มใช่ไหมเราก็จะสามารถปลดล็อกคาเคนได้นะครับโอเคโอเคจบที่เลเวล1นะครับแต่ว่าก็ชนะมาได้ครั้งแรก ถือว่าเราก็เรียนรู้อะไรมาพอสมควรถ้ากด control มันก็จะไม่เห็นรอยเท้าเรานะครับแต่ว่าก็อย่างว่านะซ่อนตัวให้มิดชิดคือทักษะที่ดีที่สุดของการเป็น monster ครับวันนี้ขอลาไปก่อนคราวหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะครับกำลังมันเลยนะฮะอย่าลืม Evolve ล่าล้างพันเอเลี่ยนไปแล้วจ้าบ๊ายบายแหมหายไป1วันนะครับรู้สึกน้องๆจะกระเฮี้ยนกระหือรือกันมากลงแดงแล้วใช่ไหม บางคนก็บอกพี่นัท กลับมา cast ผมไม่ไหวแล้วครับพี่บางคนถึงขั้นกับว่าแล้วผมจะทำอะไรล่ะครับไม่ดูคลิปพี่แล้วผมจะทำอะไรน้องใช้ชีวิตบ้างนะครับน้องทำอย่างอื่นบ้างนะครับบ้างนะครับ